สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกอินดิเคเตอร์ทางเทคนิคตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เขาว่ากันว่ามันสามารถช่วยให้เราเห็นได้ว่าผู้เล่นในตลาดแต่ละกลุ่มกำลังทำอะไรกันอยู่ อินดิเคเตอร์ตัวนั้นก็คือ MCDX ครับ ลองจินตนาการตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ถ้าเราพอจะมองเห็นร่องรอยได้ว่า เงินก้อนใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า smart money เนี่ยเขากำลังจะไหลไปทางไหน มันคงจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองตลาดไปเลยใช่ไหมครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่อินดิเคเตอร์ตัวนี้เขาเคลมเอาไว้เลย เอาละครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาค่อยๆทำความรู้จักเจ้า MCDX ไปทีละส่วนกันนะ เริ่มตั้งแต่มันคืออะไรกันแน่ ผู้เล่น สาม กลุ่มที่มันพยายามจะบอกเรามีใครบ้าง แล้วเราจะอ่านค่าจากแท่งสีสีของมันยังไง ไปจนถึงมุมมองจากคนที่เขาใช้งานจริง ๆ แล้วสุดท้ายเราก็จะมาสรุปประเด็นสำคัญกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย MCDX มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ มันก็คืออินดิเคเตอร์ที่ใช้วัดโมเมนตัมตัวหนึ่งนี่แหละครับ โดยข้อมูลที่มันเอามาคำนวณก็มาจาก สอง อย่างหลักๆ เลย คือราคากับปริมาณการซื้อขาย แต่หัวใจหลักของมันเลยเนี่ย คือความพยายามที่จะฉายภาพโมเมนตัมของคน สาม กลุ่มในตลาด ให้ออกมาเห็นกันชัดๆ ครับ ซึ่งก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่า banker hot money แล้วก็ retailer หรือว่ารายย่อยนั่นเองครับ ทีนี้ผู้เล่น สาม กลุ่มที่ว่าเนี่ยเขาก็จะถูกแสดงออกมาเป็นแท่งบาร์สามสีครับ เพื่อให้เราเห็นภาพง่ายๆนะ ลองนึกถึงสัญญาณไฟจราจรก็ได้ครับ แดง เหลือง เขียว เริ่มกันที่สีแรกเลยสีแดงครับ แท่งสีแดงเนี่ยคือตัวแทนของกลุ่ม banker ครับ ซึ่งมันหมายถึงพลังการซื้อที่แบบมหาศาลเลย ส่วนใหญ่เขาก็จะตีความกันว่า นี่แหละ คือพวกนักลงทุนสถาบัน หรือ Smart Money ตัวจริง ที่กำลังทยอยเข้าเก็บของ ต่อมาสีเหลืองครับ หรือที่เขาเรียกว่า Hot Money พวกนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เงินร้อน มาเร็ว ไปเร็ว เป็นกลุ่มนักเก็งกำไรระยะสั้น ดังนั้นพอเห็นแถบสีเหลืองโผล่มาเนี่ย เราต้องจับตาดูให้ดีเลยนะ เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะกำลังจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า และสีสุดท้าย สีเขียวครับ อันนี้คือ retailer หรือว่ารายย่อยนั่นเองครับ ซึ่งแท่งสีเขียวเนี่ยจะสะท้อนถึงโมเมนตัมของฝั่งขาย หรืออีกนัยหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เขาว่ากันว่ามันคือกลุ่มคนที่เอ่อถือหุ้นแล้วยังขาดทุนอยู่ หรือที่เราเรียกกันแบบเห็นภาพเลยก็คือ คนติดดอยนั่นแหละครับ โอเค พอเรารู้จักหน้าค่าตาของผู้เล่นทั้ง สาม กลุ่มแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะอ่านสัญญาณจากแท่งสีพวกนี้ในทางปฏิบัติได้ยังไงล่ะ มาดูกันครับ จุดที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษเลยนะครับ คือความสูงของแท่งสีแดงนี่แหละครับ พอแท่งแดงเริ่มสูงเกินระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นคือสัญญาณแรกเลยนะ ว่า banker หรือกลุ่มทุนใหญ่เนี่ยเริ่มเข้ามาเก็บของแล้ว ทีนี้พอขยับไปจนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องเริ่มจับตาดูแล้วครับ ราคาอาจจะเริ่มออกตัววิ่ง และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันพุ่งทะลุ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปได้ โอ้โห อันนี้คือชัดเลยครับว่า banker คุมเกมเรียบร้อยแล้ว โอกาสที่ราคาจะพุ่งแรงๆเนี่ยสูงมากครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดขึ้นมาอย่าง MCDX Plus เนี่ยเขามีการเพิ่มเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ หรือ moving average เข้ามาด้วย ซึ่งมันทำให้เราได้สัญญาณเพิ่มมาอีก สอง อย่างที่น่าสนใจมากครับ อันแรกคือ golden cross ง่ายๆเลยคือ พอเส้นของ banker ตัดขึ้นเหนือเส้นของกลุ่มอื่น อันนี้เป็นสัญญาณบวกครับ ว่าแรงซื้อกำลังจะมา ส่วนอันที่ สอง ก็ตรงกันข้ามกันเลย เรียกว่า dead cross ก็คือเมื่อเส้น banker ตัดลงต่ำกว่า อันนี้ต้องระวังเป็นสัญญาณเตือนของฝั่งขายนั่นเอง แต่แน่นอนครับ ในโลกของการเทรดเนี่ยไม่มีเครื่องมือไหนที่มันสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เราลองไปฟังมุมมองแล้วก็คำเตือนจากประสบการณ์ของคนที่เขาใช้งานจริงกันบ้างดีกว่า จะได้เห็นภาพที่สมดุลมากขึ้นครับ อันนี้เป็นคำพูดจากผู้ใช้งานคนหนึ่งในเว็บบอร์ด Reddit นะครับ เขาบอกตรงๆเลยว่าอินดิเคเตอร์ตัวนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ว่าเห็นแท่งแดงโผล่มาปุ๊บ โดยเฉพาะแท่งแดงที่เพิ่งเกิดใหม่ๆ แล้วจะต้องรีบเข้าไปซื้อเลย อืม ถือว่าเป็นคำเตือนที่ดีมากๆเลยนะคะว่ามันไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์ ทีนี้เขาก็มีเหมือนกับเป็นหลักการง่ายๆ จากประสบการณ์มาแชร์ด้วยครับ ซึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าถ้าเห็นแท่งแดงเริ่มมา แล้วสีเขียวน้อยมากๆ เออ อาจจะมองหาจังหวะฝั่งซื้อได้ แต่ถ้าแท่งแดงมันเริ่มนิ่งๆ ไม่ไปไหน ในขณะที่สีเขียวกลับค่อยๆ เพิ่มขึ้น อันนี้ต้องเริ่มระวังละ อาจจะต้องปรับกลยุทธ์ และสุดท้าย ถ้าเห็นทั้งแดงทั้งเหลือง ลดลงสวนทางกับสีเขียวที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนฝั่งขายที่ต้องพิจารณาเลยครับ ขอย้ำอีกทีนะ ว่าทั้งหมดนี้มาจากมุมมองและประสบการณ์ของผู้ใช้งานจริง และมันก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ อย่างแรกคือ ไอ้เจ้าสีเหลืองหรือ Hot Money เนี่ย ต้องคอยจับตาดูให้ดีเลย และอีกอย่างคือ เวลาที่แท่งแดงมันเริ่มนิ่ง ๆ ทรงๆ ตัว ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะมันอาจจะแปลว่าแรงซื้อเริ่มแผ่วแล้วก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันบางทีการนิ่ง ๆ แบบนี้ มันอาจจะเป็นแค่การพักตัวเพื่อไปต่อ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะตามมาด้วยแท่งแดงที่ใหญ่กว่าเดิมก็ได้แล้วครับ นี่แหละครับ ความไม่แน่นอนของตลาด เจ้าอินดิเคเตอร์ตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ มีการพัฒนามาเรื่อยๆเลย เราลองมาดูกันเร็วๆว่าในเวอร์ชัน Plus เนี่ย มีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจบ้าง ดูจากไทม์ไลน์นี้ก็จะเห็นเลยครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่เพิ่มเส้น moving average เข้ามา พอมาช่วงปลายปีเดียวกัน ก็มีการแยกสีแดงเข้ม แดงอ่อน เพื่อบอกความแรงของฝั่ง banker แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ทำแบบเดียวกันกับสีเขียวของฝั่ง retailer ล่าสุดเลยเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีการเพิ่มอัลกอริทึมสำหรับดูกราฟใน time frame ที่สั้นลงระดับ intraday ก็คือเขาพัฒนาปรับปรุงมาตลอดเลยครับ ซึ่งไอการแยกสีเข้มอ่อนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันช่วยให้เราอ่านเกมได้ละเอียดขึ้นเยอะเลยครับ หลักการง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นสีเข้ม ไม่ว่าจะเป็นแดงเข้มหรือเขียวเข้ม แปลว่าโมเมนตัมฝั่งนั้นกำลังมาแรง แต่ถ้าเริ่มเห็นเป็นสีอ่อนเมื่อไหร่ แดงอ่อนหรือเขียวอ่อน ก็แปลว่าโมเมนตัมมันเริ่มแผ่วลงแล้วนั่นเองครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้กันดีกว่าครับ ข้อแรกเลยที่ต้องจำให้ขึ้นใจนะครับ MCDX มันคือเครื่องมือวัดโมเมนตัม ย้ำว่าโมเมนตัมนะ ไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษที่จะบอกอนาคตได้เป๊ะๆ หน้าที่ของมันคือพยายามฉายภาพให้เราเห็นว่าผู้เล่นแต่ละกลุ่มกำลังทำอะไรกันอยู่ โดยเราจะดูจากความสูงของแท่งสี การผสมสี แล้วก็การตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ย และที่สำคัญที่สุดเลย ที่ทุกแหล่งข้อมูลย้ำเหมือนกันหมดคือ ห้ามใช้มันตัวเดียวเด็ดขาด ต้องใช้คู่กับอินดิเคเตอร์ตัวอื่น แล้วก็ต้องดูปัจจัยพื้นฐานประกอบไปด้วยเสมอครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า การที่เราพยายามจะมองให้เห็นภาพว่า ใครกำลังทำอะไรในตลาดแบบนี้ มันช่วยเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อราคาได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้ว มันก็เป็นแค่อีกหนึ่งสัญญาณ ท่ามกลางคลื่นรบกวนหรือ noise อีกมากมายในตลาดกันแน่ อันนี้ก็คงต้องไต่พิจารณากันต่อครับ